ใจเย็นๆลูก ลูกงัว ใจเย็นๆ ให้แม่อิ่มแม่เต็มซะก่อนจังกิน อย่าหันใจฮืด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 อยู่ ให้แม่กินซะก่อนแม่เพิ่มพลังซะก่อน ใบตองกล้วยพี่น้องใบตองกล้วย ให้ยายพินเพิ่มพลังซะก่อน งัวก็จังออกคอกดอกอยู่ในคอกกับบ่อึดหญ้าได้ล่ะ เพิ่นน่ะเห็นนั่นยายพินกินสิเพิ่นเห็นยายพินถือใบตองกล้วยงัวนั่น เพิ่นเห็นยายพินถือใบตองกล้วยพี่น้องจ๋าเพิ่นก็เลยฮืดฮืดฮืดอยู่บ่แม่นด้วยเหตุหยังเด้ เพิ่นมากินใบตองกล้วยเนี่ยอืมเอายายพินปูมาจังซี่ ยายพินสิเฮ็ดหยังยายพินสิกินอ้างงัวก่อนเด้อโอ้ย แป้งแป้งใบตองกล้วยพี่น้อง ยายพินขอเพิ่มพลังอ้างงัวก่อนพี่น้อง นั่น นั่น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  บักม่วงจ้า บักม่วง น้ำปลาหวาน หวานแท้ๆเพราะว่ายายพินมักหวาน ให้ให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนว่ามันน่ากินซ้ำใด อืมน่ากินซ้ำใด เจ้าอย่าเตะ <laughs> เจ้าอย่าเตะฝุ่นมานี่เด้อ <laughs> เจ้าอย่าเตะฝุ่นมานี่เด้องัวเอ้ยลูกแม่เอ้ย ลูกเอ้ยลูกแม่เจ้าอย่าเตะฝุ่นมานี่เด้อ <laughs> เสียงไผล่ะ นั่นพี่น้อง ยายพินพาพี่พาน้องกินหมักสมก่อนเด้อ กินหมักสมก่อน พวกเจ้าแซ่บๆโอ้ยเป็นแต่แซ่บ บ่มีดอกซ้อน บ่มีดอกถ้วย กินบรรยากาศ กินมังม่วง มักม่วงใส่อีหยังแหน่ยายพินเดี๋ยวซิมกันเด้อ เลียมือน้ำ มันจังแซ่บ ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาร้าใส่ผงนัวใส่พริกผงใส่ข้าวคั่ว ใส่น้ำตาลจ้า เอาพริกสับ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 เด้บ่กินบ่กัดเด้ อืม บ่กินบ่กัดเด้ รึบนั่นพี่น้องมา กินส้มมังม่วงน้ำยายพินจ้า เป็นยังไงคนเลี้ยงงัวงัวก็อยู่หันละอืม ว้าย ตัวหันท้ายมานี่ <laughs> ยังเหี่ยวเด้อ ห้ามเหี่ยวห้ามขี่ซะเด้อ หันผู้ใดเฮ็ดอันสิ่งแปลกปลอมใส่ ถือของยายพินนั่น ยายพินให้รางวัลเลยเด้ <laughs> โอ้ย ใส่ก็บ่คักย่านพี่น้องบ่เห็น อืมย่านพี่น้องบ่ได้บรรยากาศพี่น้องมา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  กินมะม่วง นี่ส้มมะม่วง แดดร้อนๆพี่น้อง แดด เดี๋ยวนี้ก็บ่ฮ้อนไปได้ดอก อันมันอยากนอนพี่น้องอืม ช่วงวะช่วงวะจักหน่อยก็เนาะหาเวลาออกมาคอกงัวแล้วเด้ บ่แม่นตอนเช้าเด้อันนี้ตอนบ่ายสามแล้วเด้พี่น้อง อืม อืมแซ่บหลำ เอาบ่ให้น้ำไหลออกเด้ ให้น้ำไหลออกมันจะบ่แซ่บอืม อืม อืม เอาบรรยากาศเอาบรรยากาศพี่น้อง อืม อืม ไม่เน้นเผ็ดมากบ่เผ็ดหลาย บ่เน้นเผ็ดหลายนะ แต่ว่าความนัวพี่น้องส้มมะม่วงส้มมะม่วง อืม มันได้อรรถรสป่านนี้ตัวเนี่ย มันบ่ธรรมดาตัวนี้ นะพี่น้องเนาะ ว่าจะไปกินหมดนี่ซะบ่ ว่าจะไปกินหมดนี่ซะบ่ อืม โอ้พี่น้องอืม เพิ่งน้ำมูกน้ำตา <laughs> อืมแซ่บคักแซ่บคักแซ่บคัก น้องกินจนหมดนี่เราคอยแซ่บปานเนี่ย อืมเจ้าของแถมมานั่ง โอ้ยกินไปเรื่อยๆทั้ง ทั้งไห้พี่น้อง <laughs> แซ่บหลายจนน้ำตาออกติโอ้ยจักน้ำมูกน้ำตาเดี๋ยวไปน้ำกันออดหลอด อืม จมๆจักหน่อยพี่น้องอืม บ่ถึงกับว่ามันเด้อ แซ่บคักแซ่บแน่ พี่น้องเอ้ย อีกคำหนึ่งก็เหมือดอันคำนี้บ่ทันเหมือด พวกเจ้าเฮ็ดหามากินเด้อสวงบะสวงบะเด้ อืม คันเสื้อซ่าอืออาด มะม่วงก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้เฮาขยัน มันจวงบะแล้วมันก็อยากไปตัวพี่น้อง ให้ก็กาแฟแก้วโตก็บ่ปานพุ่นเด้ อืมมันได้กินแล้ว กาแฟแก้วโตมาถึงกาแฟแก้วยังไงก็บ่ปานเด้ กินมะม่วงตาซื่นบอกบอก เลือมือไปน้ำจังแซ่บพี่น้อง อืม ได้บรรยากาศบ่พวกเจ้าว่า ใบตองกล้วยนี่แหละบ่ต้องพายมาให้มันยุ่งยากดอกมันแห้งห่อนจะถือหลายพะลุ่งพะล่างตาน้ำก็บ่แห้งแล้ว อืมเลียมือซะเถอะ <laughs> เฮ็ดซ้อนก่อนเด้อ อย่ามาติดน้ำมือน้ำมันนั่นเด้อขอยสดข่อยเลียกินหมดเด้อ ไปเฮ็ดซ้อนกันเด้อพี่น้อง โอ้ยบ่ได้เอาอันซ้อนน้อยมาแม่ซ้อนพลาสติกแม่ ซ้อนโยเกิร์ตแม่เอา ขยันบ่ได้บ้านทุ่งนี่ล่ะ ก็อยากได้บรรยากาศบ้านทุ่งเนาะ อืม น้องมันแสบอยู่เด้อ เนาะ จำเวลาหาอดีตพวกเจ้าคิดว่า คิดพอบ่สมัยอันตะกี้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันจังซี่ล่ะฮอเกิดแก้วไปกินกับใบสมลม มื้อหน้าสิพาพี่พาน้องไปกินกับใบสมลมอยู่มื้อนี้ก็ มื้อนี้สำหรับคลิปนี้และนี่ก็ขอบคุณขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊กินคือยายพินเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บเลยอาทะโลได้อค่ะ